การแผ่เมตตาเปิดทาง ก่อนนั่งสมาธิ ก่อนนั่งสมาธิต้องแผ่เมตตาเปิดทางเสียก่อน เปิดทางเป็นสวรรค์เสียก่อน ให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ผู้ที่ร่วมบุญมาอนุโมทนา ให้เขามารับบุญซะ พอมารับเสร็จแล้ว เขาก็จะมาหนุนนำปกป้องเราอีก เขาเรียกว่าทำอะไรให้คนอื่นเขากินเสียก่อน แผ่เมตตาเปิดทางเสียก่อน เข้าสมาธิภาวนา ขอให้บุญนี้สำเร็จถึง คำว่าสำเร็จไม่ต้องแปลแล้ว ใช้คำว่าสำเร็จได้หมด แต่ต้องว่าทำบุญสิ่งใด ถ้าว่าจะเจริญภาวนา ขอบุญจากการภาวนานี้จงสำเร็จถึง ก็กล่าวบอกไป แต่ต้องมีต้นทุนเสียก่อนนะ อยู่ๆจะให้จะแผ่เมตตา แต่ว่าบุญยังไม่เกิดเลย ถ้าไม่นึกถึงกุศลธรรมา ก็กำหนดจิตให้เป็นสมาธิ ระลึกถึงอยากจะแผ่เมตตาก็ได้ อยากจะให้คนอื่นเป็นสุขนั่นแหละ เป็นบุญแล้วเป็นกุศลแล้ว